อันนี้ย่างก่อนนี่ ปุ๋ยย่างแม่ ทุ่งเศรษฐี ยอดขายอันดับหนึ่ง ปุ๋ยเคมี เป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับ วิธีทำก็ง่ายๆนะครับ เทน้ำใส่ อยากเข้มข้น อยากไม่เข้มข้นก็แล้วแต่นะครับผม ทีนี้ก็เอามารด เดี๋ยว ยางเลี้ยวไหล
บ่มีอั่น
รดไปนะครับ นี่คือผลงานนะครับ ดูมะนาวดกมากนะครับ ปีนี้ ทุกปีนี่มีไม่เกิน20ลูกนะครับ ปีนี้นี่ เป็นร้อยนะครับเนี่ย ดกมาก ให้ปากเล่า ลดไปนะครับ
มันบ่มีแนวผลเนาะ
ฮะ
บ่มีแนวผลเนาะ เอารถอย่างนี้เลย
ลดอย่างนี้แหละ ไม่มีแนวพ่นก็ลดเอา <laughs> ปวดแขนหน่อย ก็ต้องทน เอา ลดให้ทั่วๆ มะนาวเราก็จะ ดกแบบนี้นะครับ ลดให้ถั่ว <laughs> ดกหลาย
ไม่ออกได้เนี่ยทั่วเลย
บำรุงไว้
ถ้าใครมีเครื่องพ่นก็เอาเครื่องนะครับ อันนี้แบบบ้านๆนะครับ ใช้เครื่อง แรงคน ก็ลดให้ถั่วนะครับ <laughs>
บ่หลงหน้าเลยกดตัวตี
ลดถั่วๆนี่แหละ
ว่าหกเน่า
นอกจาก ถ้าให้ดีเราก็ปลูกอะไรไว้ข้างล่างต้นไม้ด้วยนะครับ มันจะได้ น้ำตกลงไปก็จะได้ เป็นประโยชน์ต่อไปอีกนะครับ ก็วิธีง่ายๆนะครับ ก็เทปุ๋ยใส่กระคุ <laughs> แล้วก็ผสมน้ำ แล้วก็ตักรดไปเลยนะครับ ดอกไม้ผลไม้ ใส่ได้ทุกอย่างนะครับผม นี่คือผลงานนะครับ แม่ลดไว้ ดกมากนะครับ ปีนี้ อาจจะ แสงมันจะหมดแล้วไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็ แค่นี้นะครับผม